แต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต โดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ขอบารมีทั้งหมดทั้งมวล แผ่ไปทั่วภพภูมิต่างๆ ทั้งหลาย ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ นับตั้งแต่อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงเทวโลก 26 ภูมิ อันประกอบไปด้วยเทวโลกหกชั้น พรหมโลก 20 ชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร ทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า พระอินทร์เจ้าฟ้า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พญายมราชพร้อมด้วยบริวาร พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆ พระองค์ วีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลาย ที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม โอปปาติกะทั้งหลาย พระฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆ จังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหูวราหก เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ พญาครุฑ พญานาค พร้อมด้วยบริวาร คนธรรพ์ชาวเมืองลับแล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ ขอเทพเทวาและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้เอ่ยนามและมิได้เอ่ยนาม ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร 31 ภูมิ ขอจงได้รับพระมหากุศลผลบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยถ้วนทั่วทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ปะระปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง ตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา เพสังฆา พะระปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พะระปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพะโส ข้าพเจ้านายเอกลักษณ์ ศรีปัง พร้อมครอบครัว ผู้ยอมรับนับถือในพระพุทธศาสนา ยกเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระธรรม พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆ พระองค์ พระอริยสงฆ์ทุกชั้นภูมิ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต โดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ขอได้โปรดรวมกำลังบุญบารมี 10 ทัศ อันได้แก่ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะอธิษฐาน เมตตา อุเบกขาของข้าพเจ้า เพื่อนำมาใช้เป็นกำลังให้มีความคล่องตัวในทุกๆ เรื่อง อันใดติดขัดขอให้คล่องตัว อันใดคล่องตัวอยู่แล้วขอให้คล่องตัวยิ่งๆ ขึ้นไป ขึ้นชื่อว่าความอดอยาก ความลำบาก ความจน ความไม่มี และการรอคอย จงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พะรัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พะรัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พะรัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส อายุ วัณโณ สุขัง สตัง สาธุ
ทุกคนนะ กราบแล้ว